มันมีดราม่าอีกดราม่าหนึ่งจริงๆก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกันกับสิ่งที่เราคุยกันไปเนี่ยนะฮะคือดราม่าของอาจารย์อุดมสิทธิวิรัชธรรมครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับในงานเสวนาหัวข้อศาลรัฐธรรมนูญกับการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนภายใต้รัฐธรรมนูญที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีใจความหลักๆวันนี้ที่โอ้โหต้องใช้คำว่า
ครับ
ทัวร์ลงสนั่นออนไลน์เนี่ยนะฮะก็คือที่อาจารย์อุดมเนี่ยไปพูดว่าพรรคประชาชนเนี่ยต้องขอบคุณเขานะที่ยุบพรรคทำให้ได้เงิน 20-30 ล้านบาทภายใน 2 วันเมื่อวานยังร้องไห้อยู่ยุบปั๊บไปเปิดพรรคใหม่จากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยักไหลไปต่ออ่ะลองฟังบางช่วงบางตอนครับ
จริงๆต้องขอบคุณพวกผมนะ ไอ้การยุบพรรคเขาเห็นไหมครับเขาได้เงินตั้งกี่ล้านอ่ะภายใน2 วันอ่ะ ถ้าไม่ยุบเนี่ยเขาร้องไห้ฟรีเลยวันนั้นอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะ มันไม่มีนะ ต้องขอบคุณพวกผมนะทำให้เขามีเงินเข้าไป20-30 ล้าน เอาไปเปิดพรรคใหม่ได้เอ้า ไม่เข้าใจเขาเหรอเมื่อวานร้องไห้อยู่โอ้ยพรรคเราจะไปแล้วเรื่องนู้นเรื่องนี้ โอ้2 วันไม่หมด จากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยักไหลไปต่อเงิน20 ล้าน
เนี่ยฮะแล้วพอพูดเสร็จเนี่ยก็ เหมือนแบบหัวเราะด้วยนะฮะคนนี่วันนี้ต้องบอกว่า ตั้งคำถามถึงตุลาการท่านนี้อยู่พอสมควรนะฮะอันนี้เราขึ้นข้อความให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับ
ถามอาจารย์ครับอาจารย์มองไงกับประเด็นนี้ฮะ
ก็ คือไม่คิดว่าจะมาถึงได้ขนาดนี้ความเห็นของท่านนะครับผมนึกว่าเรื่องสถานะหรือพื้นที่การในฐานะบทบาทของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านลืมไปหรือไม่ว่านี่คือตำแหน่งที่ท่านดำรงอยู่คือถ้าเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอย่างผมอะนะวิเคราะห์ผิดผิดพลาดพลาดมีทัวร์ลงมีอะไรมันเป็นเรื่องปกติคุณออฟนึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
ผมจะหัวเราะผมจะมีรสนิยมทางความเชื่อทางการเมืองก็เป็นสิทธิ์ของผมแต่หัวโขนของท่านเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของผู้คน
อืม อืม
เงิน 20-30 ล้านมันก็เป็นเงินที่บริจาคจริงแต่อย่าลืมคนที่เขาบริจาคเขาตั้งใจอยากจะให้กำลังใจหรือการทำงานของพรรคประชาชนจะไงก็แล้วแต่เนี่ย
อืมอืม
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์หรือแสดงว่าท่าน digital footprint การเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนตลอดอ่ะเพราะเขามีโค้ดยักไหลมีเสื้อยืดเลยใช่ไหม
รู้หมดเลย
ยักไหลแล้วไปต่อแสดงว่าท่านติดตามดูมอนิเตอร์มาตลอด
หรือท่านอาจจะเป็นแฟนคลับ
หรือสุดแล้วแต่ในฐานะที่การที่พูดในภาษาที่รู้สึกว่าให้ขำหรือสนุกเนี่ยบางทีคนฟังก็ไม่ขำด้วย
อืม ครับ
นะครับด้วยสถานะด้วยความเป็นท่านเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมคิดว่าพลาดนะพลาดอย่างแรง
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็คือแล้วขณะเดียวกันเนี่ย ยิ่งถ้าไปมีดราม่าอย่างแบบนี้ว่าท่านเป็นหนึ่งในเสียงข้างมากด้วยที่มีผลต่อการนำไปสู่การยุบพรรค
ใช่ครับ
ก้าวไกลเนี่ย
ครับ
โอ้ยิ่งหนักเลยนั่นมันทำให้ทุกคนเชื่อแบบฝังจิตฝังหมุดแหละอย่างเงี้ยนะครับว่า
อืม
เอาจริงๆในฐานะบทบาทตุลาการต้องมีแสดงความคิดเห็นเป็นกลางอะนะบรรยายวิชาการไปให้นักศึกษาหรือคนฟังหลับๆไปไม่มีปัญหา
ครับ อืม
แต่ถ้าอยากจะให้เกิดความอารมณ์ร่วมในสำหรับผู้ฟังเนี่ยผมเข้าใจได้แต่มันมีศิลปะลูกไม้ในการที่จะพูดคุยให้ได้ว่า เคสต่างๆเนี่ยการยุบพรรคการเมืองมันมีเข้าข่ายอะไรบ้างนู่นนั่นนี่
ครับ
จะดึงดูดีว่าในเชิงหลักการหรืออำนาจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทำอะไรได้
อืม
แต่พอมาเล่นเรื่องอารมณ์หรืออะไรต่างๆกับผู้คนที่เขาดูอย่างเงี้ย
ครับ
ผมคิดว่าเอาพูดด้วยความเคารพครับ
ครับ
จะอะไรพรรคก้าวไกลถูกผิดอะไรข้างๆเนี่ย
อืม
แต่บทบาทหรือความเห็นของท่านเนี่ยผมเชื่อว่าคนไม่มีความคิดเห็นที่ว่าจะแบบ เอาใจช่วยท่านอาจารย์อุดมถูกต้องแล้วท่านทำถูกต้องแล้วอะไรเงี้ยน่าจะน้อยมากๆในเปอร์เซ็นต์อย่างนี้
อ๋อหมายถึงว่า คือคนที่จะเห็นด้วยกับอาจารย์อุดมในวันนี้ใช่ไหมฮะ
คือถ้ามองอย่างกลางๆโดยปราศจากความด้วยรสนิยมทางการเมืองผมคิดว่าไม่มีใคร happy กับบทบาทแบบนี้แน่ๆ
อืมอืมอืม
นะครับ
ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้ด้วยความเคารพจริงๆพี่วีระเชิญฮะประเด็นนี้
ก็ เหมือนอาจารย์วันวิชิตนะ เรื่องที่ควรพูดทำไมไม่พูด แต่เรื่องที่ไม่ควรพูดเนี่ยนะครับเหมือนกับไป เหยียบย่ำซ้ำเติมด้วยนะ ประชดประชัน เยาะเย้ยเขา
ครับ
นะครับ เราต้องไปดูหัวข้อเนี่ยที่เขาจัดอภิปราย
ครับ
ในวันนี้
อืม
นะที่สุราษฎร์เนี่ยหัวข้อการอภิปรายคือหัวข้ออะไรครับ
ใช่ฮะ นี่ฮะศาลรัฐธรรมนูญกับการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนภายใต้รัฐธรรมนูญฮะ
โอ้โหมีเรื่องที่จะต้องพูดเยอะแยะเลยทำไมไม่พูด
อืม
นะที่จะให้ประชาชนได้รับรู้ถึงว่าตัวเองมีสิทธิมีเสรีภาพอะไร
ครับ
นะครับ
อืม
ทาง เนี่ยทางประชาธิปไตยเนี่ยนะกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ อืม
แล้วท่านในฐานะที่เป็นองค์กรศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะท่านจะให้ความรู้อย่างไร
ครับ
มีเรื่องพูดเยอะแยะทำไมไม่พูด
อืม
ทำไมเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูด นะ อย่างที่อาจารย์วันวิชิตพูดนะทำไมไม่รู้จักกาลเทศะเลยนะผมพูดแรงไปเปล่าเนี่ย นะไม่รู้จักบทบาทตัวเองเลยเหรอ
ครับ
แล้วไม่รู้เหรอว่าถ้าพูดออกไปอย่างเงี้ยคุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูดนะ
อืม เดี๋ยวนี้กลายเป็น
เนี่ยคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูดนะ
ครับ แล้ว
แล้วคุณมาพูดว่า พรรคประชาชนพรรคก้าวไกลต้องขอบคุณผม
อาๆๆที่ยุบเนี่ย
นะ
ทำให้ได้เงิน20-30 ล้านใน2วัน
แล้วคุณรู้ ความรู้สึกของประชาชนไหมล่ะว่าเขาคิดเหมือนคุณไหม
อืม
ประชาชนเนี่ยเขาคิดเหมือนคุณหรือเปล่า เขาคิดว่าคุณเนี่ย ยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะว่าดูแต่ละคำเนี่ยมันมีแต่คำแบบเสียดสีนะผมดูแล้วมันก็มีแต่คำเสียดสีเขา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ไปมองว่า ไอ้พรรคการเมืองมันโถถ้าไปดูเนี่ยตั้งแต่ ก่อนที่จะมีก้าวพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบก่อนจะมาเป็นก้าวไกลเนี่ย
ครับ
มันมีพรรคไทยรักไทยไม่ใช่เหรอ
ที่โดนยุบมาก่อน
ที่เขาโดนยุบก่อนแล้วเขามาเป็นพลัง
ประชาชน
ประชาชนน่ะแล้วเขาก็โดนยุบอีกน่ะ
ครับ อืมอืม
จนมาเป็นเพื่อไทยอ่ะ
ครับ
แล้วเวลาเขาโดนยุบเนี่ยจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็ตั้งพรรคใหม่เลยทันทีใช่ไหม
อืม อืม
มันก็มีวิวัฒนาการก่อนที่จะมาเป็นพรรคอนาคตใหม่กับก้าวไกลอยู่แล้วพรรคอื่นเขาก็มี
ครับ
เขาก็เป็นมันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
นะเพราะ กฎหมายก็เขียนเปิดช่องให้เขาทำอย่างนั้น
ครับ
นะครับเขาสามารถที่จะมีพรรคใหม่และสสก็สามารถจะย้ายไปอยู่พรรคใหม่ได้ภายในกำหนดมันไม่ใช่เรื่องที่ผิด
อืม อืม
ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเอามาเยาะเย้ยกันว่ายักไหลแล้วไปต่อได้20 ล้าน
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่ควรพูด
ครับ
นะ ผมถึงบอกว่าหัวข้อเขาเปิดให้คุณพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะต่อ
อืม
ผู้ที่เข้าไปฟังต่อสังคมนี่เยอะแยะทำไมคุณไม่พูดคุณมาพูดเรื่องนี้ทำไม
อืม
คุณมีอะไรค้างอยู่ในใจคุณ
อืม
คุณมีอะไร guilty หรือเปล่า
อา
ตัวคุณ guilty ไหมในสิ่งที่คุณทำ
ครับ